เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้เอารถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกแล้วนะคะ สาวก D-Max เนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ กับใครที่กำลังตามหา Isuzu D-Max ตัว X Series นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมวันนี้สิ่งที่น้องจ๊ะจ๋าอยากจะเอามานำเสนอให้นะคะ เพราะว่าตัวรถไมล์เพียง 78,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วได้ปี 2021 นะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ สภาพสวยกริบมาก แล้วก็ได้เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดค่าตัวแล้วก็สภาพตัวน้องกันเลยนะคะ คันนี้ที่น่าสนใจยังไงดูคลิปให้จบนะคะ ตัวรถราคาเพียง 679,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ ซึ่งป้ายแดงเนี่ยแตะล้านนะ ตอนนี้เหลือเพียง 679,000 บาทนะคะ รถสวยมาก สภาพน่าใช้จริงๆนะคะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้อาจจะดูอยู่ที่ต่างประเทศเนาะ ประเทศแถวแถบเอเชีย หรือว่าอยู่แถว ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วอยากได้รถไว้ใช้ในครอบครัว หรือว่าหลังจากกลับมาแล้วนะคะ อยากมีรถไปขับสวยๆสักหนึ่งคัน แต่ไม่อยากออกป้ายแดงดูคันนี้เลยนะ คุ้มคุ้มจริงๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคุ้ม ไมล์ 78,000ค่าตัว 679,000นะคะ ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ เนี่ยตัวรถสวยมากเลยนะคะ ตัว X Series ของเขาจะมีความเท่อยู่แล้วด้วยสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ สีดำนะคะ แล้วสติกเกอร์สีขาวตัดมาทำให้ดูตัวรถสวยนะคะ เนี่ยคือกล้องสดที่น้องจ๋ารีวิวนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่า Isuzu สีแดงนะคะ หน้าดุๆเข้มๆหล่อๆหน่อยนะคะ แล้วได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running สเกิร์ตรอบคันพร้อม roll bar ที่ติดตั้งมาจากรุ่นเฉพาะของเขานะคะ สวยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ รีบคว้าไว้เลยนะ หรือถ้าเห็นแล้วสนใจแล้วชอบอยากได้คันนี้นะคะ รีบโทรหาน้องจ้าจ๋าจะไม่ได้พลาดนะคะ โอกาสนะคะที่จะได้เอารถสวยๆนะคะ ราคาคุ้มๆ ไปใช้งานรถชัดเกตแน่นอนนะคะจ้าจ๋าขอรับประกันก่อนรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านค่ะท่านผู้ชมใช้งานน้อยมาก ใช้งานน้อยนะคะ ดูจากตัวโคมไฟหน้านะคะ เจ้าของรุ่นนี้นะคะเขาก็ใส่นะคะกรอบกันชนไฟหน้ามาให้ รายละเอียดสีตัวรถเนี่ยดูรายละเอียดได้เลยนะคะ มองมุม 45 องศาเนี่ยสีจะไม่มีผิดเพี้ยนนะคะน็อตเนี่ยไม่ขยับแน่นอนนะคะ ตัวน็อตเนี่ยไม่ขยับแน่นอนสวยๆมากคันนี้ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กลายเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ ได้สกรู6รูดิสหน้าดัมหลังนะคะ ตัวเบ้าโช้คกระบอกโช้คต่างๆเนี่ยนะคะ รายละเอียดสามารถตรวจสอบได้ ไม่มีการโหลดเตี้ยลง ไม่มีการตัดโช้คดัดโช้คแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ก็เดิมไม่มีการ boost เครื่องใหม่ไม่มีการยกเครื่องใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระจกนะคะ ได้พับอัตโนมัติไฟฟ้าเรียบร้อยไฟเลี้ยวมองข้าง LED กันศาสตร์เจ้าของเดิมเขาก็ติดให้แล้วนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยจ้าจ๋าไม่ได้แนะนำอะไรเยอะมากมายเลย จะให้ดูขนาดภายนอกเนี่ย ขนาดภายนอกนะคะยังดูสวยดูสดดูใหม่นะคะขนาดนี้เลยนะคะถ้าได้ไปรับรองยังไงก็คุ้มค่ายังไงก็ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถนะคะรุ่นนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะน้องก็จ๋านะจะลงคลิปไว้แล้วก็ให้ FC เนี่ยโทรมาสอบถามนะคะรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดเนี่ยสอบถามได้เลยรถก็คือพร้อมใช้งานเลยภาษีพรบน้ำมันเครื่องนะคะก็เอาไปใช้งานได้เลยนะเนี่ยสภาพตัวรถเดิมๆนะคะนี่ นะคะเดิมสวยนะคะล้อแม็กทั้ง4ล้อไม่มีรอยเบียดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแคสซีเนี่ยก็เดิมๆคือสภาพรถเนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะคะตัวล้ออลงล้ออะไรก็ครบถุงข้อมือแม่แรงอยู่ครบนะคะฝังกระโปรงนะคะ roll bar นะรายละเอียดรถเดิมมากๆนะคะพร้อมคำว่า Isuzu X Series นะคะกรอบไฟท้ายก็ใส่มาให้สีดำคือเป็นอะไรที่ลงตัวมากแล้วก็ตัวรถที่สวยมากนะคะกล้องถอยชัดเจนนะคะ ทะเบียนเนี่ยจ๊ะจ๋าขอแจ้งก่อนว่ารอโอนย้ายเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะตัวทะเบียนนะตัวรถสวยมาก ดูช่วงล่างกันบ้างนะคะมีผุไหม นี่ช่วงล่างไม่มีผุนะคะแน่นอนไม่มีสนิมเกาะแน่นอนท่อไอเสียแหนบกระบอกโช้คต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะกันชนด้านท้ายเนี่ยนะคะ แข็งแรงนะคะไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนไม่มีรอยทำสีใหม่นะคะแล้วตัวในส่วนของ liner เนี่ยนะคะ มันมีตัวซับแรงให้ด้วยนะคะ FC นี่ฝาท้ายมีกระบอกโช้คซับแรงให้เรียบร้อยแล้ว liner แทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลยด้วยความใหม่นะคะ liner เนี่ยแทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลยนะคะ roll bar ก็ติดตั้งมาจากโรงงานสภาพสวยสดคำตรงคำเตือนกระดาษคำเตือนยังไม่แกะออกเลยนี่คือความคุ้มค่านะคะที่ FC จะได้ไป สะโพกซ้ายสะโพกขวาเนี่ยตัวน็อตเนี่ยตรวจสอบได้นะคะไม่มีแกะไม่มีถอดน้องจ๊ะจ๋านะคะเอามาให้ชมจะคัดแต่รถสวยๆเอามาให้ FC ไปใช้งานต่อและคุ้มค่าเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ตัวรถสวยนะนี่กันรอยเขาใส่มาให้สมบูรณ์แบบสวยงาม สวยมากค่ะสวยมากคันนี้คุ้มนะคะใครได้ไปน้องก็จ๋าบอกเลยว่าคันนี้คุ้มคุ้มตรงที่ราคาด้วยคุ้มตรงที่สภาพด้วยคุ้มตรงที่เลขไมล์นะคะแล้วก็รถเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ FC นะ ใครเห็นคันนี้อยากได้รีบโทรเข้ามาใครอยากเป็นเจ้าของรีบโทรเข้ามาจับมาจองได้เลยนะคะเอาตัวรถคุ้มค่าแบบนี้ไปใช้งานนะคะเจ้าของเดิมเขาก็ใส่กันกระแทกมาให้ด้วยนะคะทั้ง4บานเลยนะคะแต่ใครไม่ชอบก็ออกได้นะเอาออกได้แล้วก็เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะขัดกาวออกให้แต่ว่าได้ไปก็คุ้มนะคะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะแล้วก็ดูความใหม่นะคะตรงแผงประตูนะ ดูความใหม่ของแผงประตูนะคะสังเกตรายละเอียดรถเดิมที่รถไม่ช้ำนะคะสภาพลักษณะก็เหมือนที่เห็นเลยก็คือแม้กระทั่งตัวได้ตัวหนังเนี่ยที่เขาเย็บมาเนี่ยไม่มีรอยขูดหรือว่าไม่มีรอยเล็บจิกให้แบบเสีย นะคะหรือว่าชำรุดเลยตัวรถเดิมนะคะโลโก้นี่เดิมแท้แน่นอนนะคะราวหลังคาราวแหลกราวบันไดก็มีให้ครบนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ รายละเอียดตัวรถคันนี้บอกเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยเนี่ยตัวเบาะนะคะแทบจะไม่มีรอยผู้โดยสารนั่งด้วยซ้ำนะคะรถรุ่นคันนี้นะ คุ้มมากค่ะ FC คุ้มนะคุ้มนะคะ แล้วก็ตัวแอร์หลังมีให้แล้วนะคะแอร์หลังแยกโซนมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้ง2เบาะ headroom เป็นสีดำนะคะ ตัวรถกว้างนะคะ คุ้มค่ะคุ้มจะเอาไปบรรทุกนะคะ ของได้นะคะ บางคนชอบความเท่นะคะ บางคนชอบทรง บางคนชอบลายสติกเกอร์ บางคนชอบชุดแต่งแล้วก็รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ เอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ก็ทนนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ FC น้องก็จ๋าลืมบอกนะ นี่พวงมาลัยก็ ถ้าคู่แข่งกันก็คือตัว TRD นะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบคู่แข่งกับ Toyota คือรุ่นนี้ก็คือตัวX Series กับ TRD เนี่ยเขาจะเป็นคู่แข่งกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รายละเอียดการตกแต่งภายในก็เป็นแดงดำนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่แม้กระทั่งโลโก้ตัว X นะคะ ก็อยู่ในเบาะทั้ง2เบาะนะคะ ทั้ง3เบาะนะคะ4เบาะเลยนะนี่ สภาพเดิมสวยๆนะคะ ได้หนังสีดำได้ตะเข็บสีแดงไม่มีขาดนะคะ เกียร์ออโต้สภาพคอนโซลเกียร์ก็ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะคะ นี่ แม้กระทั่งตัว หน้าจอนี่หรือว่าจอมองกล้องถอยหลังเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ตกแต่งมาด้วยนะคะคำว่าโลโก้ตัว X นะคะรายละเอียดเนี่ยดูได้เลยนะคะรถสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะ FC นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำไม่มีรอยขาวไม่มีรอยซีดนะคะ ตัวรถสวยสดนะคะ เดิมนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกบังแดดเนี่ยเดิมๆยังไม่แกะออกเลยนะ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเรียบร้อยนะคะ มีนะคะ cruise control แล้ว นะคะ FC สวยมาก Apple CarPlay มีครบ ใครสนใจรุ่นนี้รีบโทรเข้ามานะคะ น้องก็จ๋ารายละเอียดเอามาให้ชมนะคะ ตัวรถสดๆเอามาให้ชมนะ รุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนาะสวยมากค่ะท่านผู้ชมเนี่ยน้องก็จ๋ารีวิวกล้องสดเลยนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แต่ถ้าใครเห็นแล้วนะคะ โทรมาสอบถามน้องก็จ๋าได้นะคะ เอารายละเอียดว่าประวัติการที่จะผ่อนเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูความใหม่ของเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดของท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ ดูได้เลยนะฝาครอบเครื่องสวยใส สดนะคะ นี่คือรถสภาพป้ายแดงนะคะ FC ดูได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่อง สีรอยแต้มมาร์กอยู่ครบชัดเจน รวมไปถึงนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตด้านน็อตแก้มขวา รวมไปถึงน็อตฝากระโปรงตรงนี้จุดนี้สำคัญนะคะ ดูได้เลยนะคะรถสภาพเดิมๆนะคะ ดูด้วยตาเปล่าก็สามารถมองออกแล้วนะคะ โดยเฉพาะการคัดรถที่บริษัทเพชรยนต์ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเชื่อมั่นได้เลย ได้รถสวยแน่นอนนะคะ ถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เราจะไม่นำเข้ามาให้ลูกค้าเด็ดขาด เพราะว่าบริษัทเรามีนโยบายขายรถเกรด A คัดเกรดเท่านั้นนะคะ นี่ตัวน็อตนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ ไม่หลวมนะ ไม่มีรอยปั๊มใหม่ตอกใหม่นะ รูวงรีรูสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวน็อตตรงนี้ตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่านะคะ ไม่จำเป็นต้องมาให้ช่างดูนะคะ เรานะคะ บุคคลธรรมดาก็สามารถมองออกได้นะคะ เรื่องเครื่องยนต์มา test ขับมาลองสตาร์ทได้เลยนะคะคันนี้มีการเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆสวยสดขนาดนี้ได้ความคุ้มค่าแน่นอน ถ้าสนใจอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานค่ะท่านผู้ชมนะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาเอาตัวรถสวยๆนะคะ มาดูฉนวนกันความร้อนนะ นี่นะคะ มาดูฉนวนกันความร้อนนะคะ เนี่ยสภาพเดิมสวยๆนะคะ ไม่มีรอยเขม่าไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือเลยนะคะข้อมูลสติกเกอร์คำเตือนนะคะ ที่เป็นตาปั๊มติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ยังมีติดมาเลยนะคะ เนี่ย บอกเมื่อเลขไมล์เขาเปลี่ยนยางนะคะเขามีการบอกเลย นะคะ เมื่อเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ ถึงจะเปลี่ยนยางนะคะ บอกไว้ ละเอียดครบชัดเจน นี่คือตัวรถเกรด A ของแท้ของจริง ใครได้ไปรับรองนะคะ คุ้มค่าแล้วโชคดีมากๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่า FC น้องจ๋าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าเรามีน้องเซลล์นะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วขายออนไลน์ทั่วประเทศ แต่ถ้า FC ท่านใหม่หรือ FC ท่านเก่าเห็นคันนี้แล้วอยากได้นะคะ อยากจะ turn รถ อยากจะเปลี่ยนรถนะคะ ก็สอบถามน้องจ๋าได้นะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะคะ หรือจะซื้อสดรถก็พร้อมขับกลับเลยภาษีพรบน้องจ๊ะจ๋ามีให้ มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ครบนะคะ ซื้อรถที่นี่ได้รถเกรด A ค่ะ สบายใจหายห่วงซื้อไปเหมือนได้ป้ายแดงค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ